เอาละค่ะกลับมาในช่วงสุดท้ายแล้วนะคะก่อนที่จะแบบว่าจะทานอาหารกันหรืออะไรยังไงนะคะวันนี้นุกมีทายเนี่ยมีเมนูมาฝากกันด้วยนะคะนั่นก็คือเมนูเกี่ยวกับไข่นั่นเองแต่ว่าก่อนอื่นนะคะถาม SMS กันก่อนดีกว่านะคะถามเรื่องเกี่ยวกับไข่นี่แหละค่ะว่าเมนูไข่ที่คุณโปรดปรานนะคะคือเมนูไหนนะคะลองส่งมาบอกกันดูนะคะพิมพ์ BP ตัวใหญ่นะคะตามด้วยคำตอบนะคะเมนูไข่ที่คุณชอบนั่นแหละแล้วก็ส่งมาที่ 4890011 นะคะก็ลุ้นรับของรางวัลนะคะจาก BSC ท่านละ1รางวัลด้วยนะคะยังไงส่งกันเข้ามาเยอะๆแล้วกันนะคะเอาละค่ะมารู้เรื่องเกี่ยวกับการทานไข่ให้มันดีต่อสุขภาพดีกว่าหลายๆคนจะคิดว่าโอ้ตัวเองมีโรคประจำตัวต่างๆจะทานไข่ได้ไหมนะคะแต่จริงๆแล้วมาทำความเข้าใจตรงนี้เลยว่าไข่เนี่ยเป็นแหล่งโปรตีนที่ดีมากๆเลยนะคะคือก็มีดีตั้งแต่ทั้งไข่แดงและไข่ขาวนั่นแหละค่ะก็ควรที่จะรู้ด้วยนะว่าวัยตัวเองเนี่ยอยู่ในวัยช่วงไหนควรจะทานไข่ในปริมาณที่พอเหมาะแบบไหนนะคะเริ่มที่วัยแรกกันเลยนะคะเขาบอกว่าเด็กอายุตั้งแต่1ปีในช่วงวัยเรียนเนี่ยควรที่จะมีการบริโภคไข่วันละ1ฟองนะคะวันละ1ฟองเนี่ยถือว่าเหมาะสมในรูปแบบไหนก็ได้นะคะแต่แนะนำให้เป็นตอนเช้าจะดีที่สุดก่อนน้องๆจะไปโรงเรียนนะคะก็จะได้สารอาหารที่ครบถ้วนมากขึ้นนะคะเอาต่อไปค่ะถ้าเกิดเป็นผู้ใหญ่กันบ้างโตมาเป็นผู้ใหญ่แล้วนะคะถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่มีร่างกายเนี่ยปกติสุขภาพปกติไม่มีโรคอะไรก็ควรที่จะบริโภคไข่ 3-4 ฟองต่อสัปดาห์ อย่าเพิ่งคิดว่าเป็นต่อวันนะ 3-4 ฟองต่อสัปดาห์สัปดาห์นึงก็7วันนะคะก็ควรที่จะทานวันเว้นวันก็ได้นะคุณผู้ชมก็สามารถที่ทำให้ได้โปรตีนจากไข่เนี่ยได้ดีมากๆเพราะว่าไข่เนี่ยเขาบำรุงพวกเส้นผมพวกเล็บอะไรต่างๆให้มีการเจริญเติบโตที่ดีขึ้นนะคะเอาต่อมาค่ะถ้าเกิดเป็นคนวัยทำงานกันบ้างนะคะ แบบประมาณ30ขึ้นไปแล้วนะคะก็ถ้ายังมีสุขภาพดีอยู่นะคะสามารถบริโภคไข่ได้ทุกวันนะเมื่อกี้ก็คือในสภาวะปกติก็คือบางทีอาจจะอยู่บ้านเฉยๆอย่างเงี้ยก็ 3-4 ฟองต่อสัปดาห์แต่ถ้าเกิดเป็นคนที่ต้องใช้พลังงานหน่อยทำงานมีต้องใช้แรงงานหน่อยนะคะทานได้ทุกวันด้วยนะคะไม่เป็นการเพิ่มคอเลสเตอรอลใดๆทั้งสิ้นนะคะเพราะว่าเวลาคุณทานไปแล้วถ้าเกิดคุณทำงานได้ออกกำลังต่างๆก็จะทำให้การเผาผลาญเนี่ยเผาผลาญพวกคอเลสเตอรอลนั้นออกไปหมดนะคะไม่ต้องกังวลนะเอาต่อมาค่ะกลุ่มผู้ป่วยกันบ้าง ผู้ป่วยเนี่ยอาจจะมีการแบบว่าต้องพิถีพิถันในการเลือกอาหารนิดนึงนะคะถ้าเกิดกรณีคนที่เป็นโรคหัวใจนะคะเขาบอกว่าเป็นโรคที่ต้องหลีกเลี่ยงอาหารที่มีคอเลสเตอรอลสูงก็จริงแต่ก็บริโภคไข่ได้เหมือนกันนะคะแต่ได้น้อยนิดนึงนะก็คือ1ฟองต่อสัปดาห์นะคะก็ถ้าเกิดมีปัญหาสุขภาพก็ต้องอดทนกันนิดนึงบางคนอาจจะชอบเมนูไข่แต่ก็1ฟองต่อสัปดาห์เท่านั้นนะคะก็ควรจะเป็นไข่ต้มนะน่าจะดีที่สุดนะคะเพราะว่าถ้าไข่ประเภทอื่นเนี่ยอาจจะต้องมีการผ่านน้ำมันต่างๆนะคะหรือจะเป็นไข่ตุ๋นก็ได้นะคะก็เป็นพวกน้ำหอมๆซุปเป็นหวานๆไปนะคะและอย่างหนึ่งคือถ้าเกิดว่า คนที่เป็นโรคเกี่ยวกับหลอดเลือดนะคะก็ทานได้1ฟองต่อสัปดาห์เหมือนกันนะคะอดทนกันนิดนึงนะคะถ้าเกิดลดปริมาณคอเลสเตอรอลได้แล้วเนี่ยอาการที่คุณเป็นอยู่ไม่ว่าจะเป็นหลอดเลือดนะคะเป็นพวกโรคหัวใจก็จะดีขึ้นเช่นเดียวกันนะคะอันนี้ก็รู้ไปแล้ววิธีการกินไข่อย่างฉลาดเป็นอย่างไรทานให้ถูกนะคะต้องเหมาะสมกับวัยของเราจะดีมากๆต่อมานะคะเป็นเมนูไข่มาแนะนำกันบ้างดีกว่าสำหรับคนที่มีสุขภาพแข็งแรงนิดนึงไม่ต้องห่วงเรื่องคอเลสเตอรอลหรือว่าควบคุมอาหารต่างๆนะคะเมนูนี้นี่สุดยอดเลยสามารถทำขายได้ด้วยนะคะไปดูวิธีกันเลยว่าเมนูไข่สุดเก๋เนี่ยเขาทำกันแบบไหน ค่ะ นะคะเมนูไข่แบบนี้ก่อนอื่น จะต้องเตรียม อันนี้ค่ะจะใช้เนยนะคะ เนยใช้เยอะมากเลยเพราะอันนี้เป็นเมนูของทางฝรั่งเขาจำเป็นจะต้องทานพวกอะไรที่ให้ความอบอุ่นกับร่างกายนะคะแต่ถ้าเกิดเป็นไทยๆเราเนี่ยขอให้ใช้สักนิดเดียวก็พอแล้วนะคะ อันนี้ก็ต้องละลายเนยก่อน นะคะพอละลายได้ทั่วกระทะแล้วนะคะ ให้คุณใช้ขนมปังค่ะ นุ้แนะนำให้เป็นขนมปังโฮลวีตจะดีที่สุดนะคะแล้วเขาก็ใช้ขนมปังโฮลวีตเหมือนกัน ในการที่จะวางไว้บนกระทะเพื่อให้เนยเนี่ยมันซึมเข้าไปในขนมปังโอ้โห ถ้าใครไม่ห่วงอ้วนก็ทำได้นะเมนูนี้ ค่ะอันนี้เขาใช้2แผ่น เจาะรูตรงกลางด้วยนะคะลักษณะแบบนี้เลย เดี๋ยวจะเจาะเขาเจาะไว้ทำไมเดี๋ยวได้รู้กันแน่นอน พอขนมปังซึมพวกเนยต่างๆไปแล้วหอมกรุ่น นะคะก็ทำให้มันแบบว่ากรอบๆนิดนึง ไม่ถึงขั้นแบบไม่เกรียมนะคะเอาแบบพอดีพอดี กลับด้านไปกลับด้านมาจนพอใจแล้วล่ะ พอสีสวยนะคะ จากนั้นนะคะก็ ถึงเวลาที่รูตรงกลางจะทำงานแล้วนะคะโดยการที่ เขาจะใส่อะไรลงไปนั่นก็คือไข่นั่นเองค่ะไข่ต่อไปตรงกลางเลยดูสวยเลยเนาะ นะคะจะทำให้คุณได้ทานทั้งขนมปังแล้วก็ไข่ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ก็ตอกไข่ลงไปตรงกลางขนมปังที่เป็นรู แล้วก็รอให้ด้านล่างเนี่ย พอดีพอดีก่อนนะคะถึงจะกลับด้านได้ แต่บางทีอาจจะไม่ต้องกลับด้านก็ได้นะคะถ้าเกิดว่าทานไข่แบบว่าสุกๆดิบๆได้ ใช้ไฟอ่อนๆนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าถ้าเกิดใช้ไฟแรงเนี่ยไข่จะไม่สุกแล้วขนมปังมันจะไหม้ <laughs> นะคะ อันนี้เขากลับด้านด้วย เพื่อให้ไข่ตรงกลางไข่แดงตรงกลางสุกไปด้วยนะคะเพราะว่าการทานไข่ดิบเนี่ยจริงๆก็ไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะคะ ควรทำให้มันสุกดีกว่าบางทีหน้าตาไม่ต้องสวยมากแต่ได้ประโยชน์ ค่ะพอถึงขั้นพอดีกลับด้านได้ก็กลับด้านเลย ดูไล่สีเลยนะคะสีสวยมากๆน่าทานมากๆนะคะก็รอให้สุก ค่ะอย่างที่นุกบอกนะคะใช้ไฟอ่อนๆหน่อยเพราะเดี๋ยวขนมปังมันจะไหม้ นี่เลยก็สุกแล้วทั่วนะคะ น่าทานเลยทีเดียว ตักใส่จานเรียบร้อย บางทีคุณพ่อคุณแม่อาจจะแบบว่าให้น้องๆหนูๆลูกๆเนี่ยทำด้วยก็ได้นะคะเป็นการฝึกฝีมือของเขาแล้วก็ให้เขาทำอะไรเองเป็น หรือว่าจะทำขายก็ได้ นะคะทั้งขนมปังทั้งไข่นะคะต้นทุนก็ไม่ได้สูงมากสามารถขายในราคาที่แบบแพงๆได้เพราะบางทีเนี่ยรูตรงกลางเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นวงกลมก็ได้นะคะเอาแบบว่าเป็นรูปหัวใจรูปดาวซึ่งเดี๋ยวนี้เขาก็จะมีพิมพ์ในการปั๊มนะคะแล้วขนมปังในส่วนที่คุณเอาออกมาก็เอามาทำอย่างอื่นได้ด้วยนะคะเอามาทานเปล่าๆเล่นๆหรือเอามาทำเป็นขนมกรอบๆก็ได้เช่นเดียวกันนะคะเอาละค่ะนี่ก็เป็น เมนูไข่เมนูอาหารเช้าที่มาแนะนำคาดว่าหลายๆคนเนี่ยคงอยากจะทำตามในเช้าวันพรุ่งนี้แล้วใช่ไหมคะเอาละค่ะท้ายนี้นะคะละนุกมีอีกเรื่องนึงนะคะที่จะมาให้ดูกันเพื่อเป็นอุทาหรณ์นะคะสำหรับคนที่ขับขี่รถบัสนะคะคันใหญ่ๆหรือว่าจะเป็นรถทั่วไปรถยนต์ของเรานี่แหละค่ะมาดูกันนะคะเพราะเขามีการจับภาพรถนะคะคนภายในรถระหว่างเกิดอุบัติเหตุว่าเขาเป็นยังไงกันบ้างเมื่อรถคว่ำนะคะ
相当大。而在此时，车上的乘客完全没有意识到危险，
อันนี้นะคะเป็นคลิปหนึ่งที่
聊天、睡觉，甚至在车厢里走来走去。
น่ากลัวนะคะสยดสยองเลยทีเดียวนะคะแต่เอามาให้ดูกันเพื่อจะได้คาดเข็มขัดนิรภัยกันนะคะซึ่งเป็นคลิปวิดีโอจากประเทศจีนนะคะเป็นภาพวงจรปิดจากนะคะ Seat Belt นะคะ PSA องค์การเกี่ยวกับความปลอดภัยในการใช้รถของประเทศจีนนะคะ นี่เลย อันนี้คือรถบัสที่เสียหลักนะคะแล้วก็คว่ำชน ทำให้คนเนี่ยภายในที่ไม่ได้คาดเข็มขัดนิรภัยกระเด็นกระดอนไปแบบว่า น่ากลัวนะคะถ้าเกิดว่าคุณไม่อยากเกิดเหตุการณ์อย่างนี้กับตัวเองเนี่ยก็ควรจะมีการคาดเข็มขัดนิรภัยหรือประเทศไทยควรจะมีการรณรงค์ให้มากขึ้นและเสริมความพร้อมต่างๆนะคะในการโดยสารรถประจำทางหรือรถบัสใหญ่แบบนี้นะคะในการที่มีพวกเข็มขัดนิรภัยคาดไว้ด้วยนะคะเอาละค่ะนี่คือจะเป็นการส่งเสริมของหลายฝ่ายประเทศจีนเขาก็ถ่ายมาให้ดูแบบนี้จะทำให้เราได้รู้สึกว่าเรากลัวและเราจะต้องระมัดระวังตัวเองเข้าไว้นะคะยังไงขอขอบคุณคลิปวิดีโอจาก YouTube แล้วก็องค์การเกี่ยวกับความปลอดภัยในการใช้รถของประเทศจีนด้วยนะคะเอาละค่ะสุดท้ายนี้แล้วนะคะก่อนจะลากันนะคะก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะคะสปอนเซอร์ค่ะเสื้อผ้านะคะจากร้าน Eco Flower Indie Punkberry I Am Pie และร้านเนสเกะนะคะเครื่องสำอางจาก BSC ค่ะแต่งหน้าโดยประกบ Cindy Group นะคะ ดอกไม้จาก Miss Lily นะคะและดอกไม้จากร้านคุณ ดอกไม้ด้วยนะคะเอาละค่ะตอนนี้นะคะก็หมดเวลาแล้วค่ะพบกันได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะเวลาเดิม 11:30 น.ทางช่อง Star Channel แห่งนี้นะคะวันนี้นุกต้องลาไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ สนับสนุนให้ผู้หญิงคิดเป็นโดย CD Call Center คิดถึง CD ที่นี่เบอร์เดียว